สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมอยู่กับ อาวุธปืนพกที่หลายคนอยากให้รีวิวเปรียบเทียบนะครับ เป็นอาวุธปืนขนาด เก้ามิลลิเมตรยี่ห้อ Glock นะครับ Glock รุ่น สิบเก้า Gen สี่ อันนี้ปืนเคลียร์นะครับปืนเคลียร์นะ ปืนเคลียร์นะครับ อันนี้เคลียร์นะ อันนี้เป็น CZ P สิบ C นะครับ Gen หนึ่ง Gen หนึ่งนะ ปืนเคลียร์นะครับ รูปลักษณ์ภายนอกครับ รูปลักษณ์ภายนอกสวยทีเดียว แล้วคนชอบนะครับ จะมีลายกันลื่นด้านหน้านะครับ ส่วน Glock Gen สี่ ยังไม่มี มีใน Gen ห้า นะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะ ลายตรงนี้ เปรียบเทียบที่ ลำกล้องนะครับ ด้านหน้า นะ ซี แซด จะ ปาดอันนี้ลึกเข้าไปหน่อยนะครับ แต่ Glock เนี่ย ปาดนิดเดียว ศูนย์นะครับ ปืนผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับ นะศูนย์ส่วนการเรืองแสง ซี แซด จะเรืองแสงได้ดีในเวลากลางคืนนะครับ แต่ว่า เป็นแบบ dot นะของ Glock จะเป็นแบบเหลี่ยม แล้วก็คาง ครับ Glock จะเฉียงเฉียงหน่อย แต่ว่า ซี แซด จะเต็ม นะ การกระดกของลำกล้องเนี่ย ซี แซด จะเยอะกว่านะครับ นี่นะ เป็นปืน เก้า มม ที่ ยอดนิยมนะ ตัวนี้ ซี แซด พี สิบ ซี ออกมาแข่งกับ Glock Gen อ่า Glock สิบเก้า นะครับ Glock สิบเก้า ก็มีหลาย Gen แต่ช่วงนี้มันออกมาพร้อมกันเนี่ย ก็เป็น Gen สี่ กับ Glock ซี แซด พี สิบ ซี ส่วนที่ต่างนะครับ ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ magazine release เนี่ย Gen สี่ จะมีข้างเดียว ส่วน ซี แซด พี สิบ ซี มีสองข้างนะครับ พี สิบ ซี จะมีสองข้าง เหมาะคนถนัดซ้ายนะครับ ก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ น้ำหนักปืน ไม่ได้ต่างกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แต่ Glock จะดูเบากว่าด้วยซ้ำนะครับ Glock ดูเบากว่า ผมไม่ได้ดูตัวเลขทางตารางเปรียบเทียบนะครับ แต่จับสัมผัสดู Glock สิบเก้า เบากว่า แมกกาซีน แมกกาซีน สิบห้า นัดเหมือนกัน นะครับ แต่ สิบเก้า จะเป็นโพลิเมอร์ ของ ซี แซด จะเป็นโลหะท้ายโพลิเมอร์นะครับ มีลิ้น ลิ้นแม็กจะเป็นสี สีออกแดงๆหน่อย แต่ว่า Glock Gen สี่ยังเป็นสีดำอยู่นะครับภาษาอังกฤษเรียก follower นะ แต่ไทยเรียกลิ้นแม็ก แล้วแต่คนจะเรียก ด้ามนะครับ ด้ามดู แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบ แต่หลายคนบอกว่าไม่ชอบด้ามของ Gen สี่ เลย ชอบด้าม Gen ห้า กับ Gen สาม มากกว่า ก็แล้วแต่คนชอบครับ บรรจุก็ สิบห้าบวกหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ เสริมแม็กเป็น สิบเจ็ด ได้เหมือนกันนะครับ ลำกล้องยาวเท่ากันครับ ประมาณ สี่ นิ้ว แล้วก็ยางอื่นๆก็พอๆกันนะครับ พอๆกันแทบจะ ไม่ได้ต่างกัน ราคาใกล้เคียงกันนะฮะ ราคาสวัสดิการใกล้เคียงกัน แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ Glock ผลิตโพลิเมอร์ออกมาก่อนก็สายการผลิตอะไหล่อะไรต่างๆ ค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากกว่า แต่ว่า CZ P สิบ C ก็เริ่มเข้ามามีส่วนแบ่งทางการตลาด นะครับ เท่าที่ยิงมานะครับ CZ ยังไม่เคยติดขัดเลยนะครับ แต่ก็จะมีบางล็อตที่เข็มแทงชนวนอาจจะหักง่ายไปหน่อย ส่วน Glock Gen สี่ ก็ได้รับการการันตีว่าเป็นปืนที่ใช้งานดีใช้งานง่าย การจับถือ จับถือก็ พอๆนะ พอๆนะ แต่ดู CZ P สิบ C จะจับเว้าลึกมากกว่านะครับ คอตรงเนี่ย คอปืน CZ จะเว้าลึกมากกว่าทำให้จับกระชับมือมากกว่า แต่ก็อยู่ที่คนชอบครับคนชอบนะ ไม่ได้ต่างกันมาก CZ P สิบ C กับ Glock Gen สี่ ถามว่า ให้เลือก ถ้าจะต้องเลือกนะครับ ผมเลือก Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ผมมองว่ามันเหมือน เหมือนรถตลาดนะครับ ถ้าปืนก็เป็นปืนตลาด ส่วน CZ ก็เป็นเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งผมก็เลือกมาใช้นะครับ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไร แต่ถามว่าถ้าจะเลือกจริงๆ ผมเลือก Glock สิบเก้า เหมือนเดิม เก้า สวยแล้วก็ เป็นปืนตลาดนะครับ อารมณ์อะไรอะไรต่างๆ แล้วก็คนใช้เยอะกว้างขวาง อันนี้ก็เหมือน ถ้าเป็นรถก็เหมือนรถมิตซูบิชิทนทาน นะครับ ทนทานสวยงาม แต่ว่าอาจจะ ความยอดนิยมอาจจะสู้ Glock ไม่ได้ เหมือนถ้าเป็นรถก็เป็นรถโตโยต้าประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ได้ต่างกันมาก